สวัสดีค่ะทุกคน เบาๆก่อนนะจ๊ะพี่น้องแม่ย่าอยู่ห้องข้างๆค่ะทุกคน อาหารมื้อแรกของเรา ได้หยังวะตี้หยุมหัวขึ้นมาเลยหยุมหัวขึ้นมาเลยจ้าหยุมหัวขึ้นมาได้สี่ตัวจ้าทุกคน อาหารมื้อแรกของเราสวัสดีค่ะ
เนี่ยสวัสดีค่ะ
มื้อแรกของประกันสีของเฮามาฮอดแล้วจ้าทุกคนพุ่น บินไกลเพื่อมาจะกินปลาหมึกย่าง
บินวันหนึ่งเลย
อืม คาแข้วฉันบ่น้อทุกคน
ที่จริงสองวันแต่นอนวัน
อืม อืม เครื่องบดฉันแฮ่งบ่ดีอยู่ อืม แซ่บ ปกติต้องคุยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่ว อืม ร้านนี้เขาเจ้าบ่มีเครื่องบดทุกคน ด้วยความที่ฉันอยาก ก็เลยสั่งมากิน เอาเครื่องบดเจ้าของก็บ่ดี
เจ็บตรงนี้
อืม
ไม่รู้เป็นอะไร
ล้างมือหรือยังถอดถุงเท้าค่ะ อืมเดี๋ยวมิมิจะเล็มแผะ
โอเคแต่ว่าตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรแต่เจ็บ
หนังให้ มากินหนวดมัน อืม มันจะคุยกับน้ำจิ้มบักซอสไอ้ถั่ว อืม เนื้อใส่ห้อง
ที่ล้างมือของ
ลูกกลับ
มันจะกลิ่นหอมแล้วเป็นมะนาว
อืม ลูกกลับมาก็สิ กินอะไรวะฮะ <laughs> ลูกกลับมาก็สิว่าเหม็นปลาหมึก <laughs> ลูกเขาไปย่าง มันก็เลยพาลิซ่าน้อยกลับมาก่อน นางเมื่อย เดินเครื่องบินมา มื้อนี้ใช้เวลาหลาย เดินทางไปขึ้นสนามบินอยู่สกิปโฮ ประเทศเนเธอร์แลนด์ทุกคน สองชั่วโมง ขึ้นเครื่องโน่นนั่นนี่ก็ รอขึ้นเครื่องโน่นนี่ก็ประมาณเกือบชั่วโมง เช็คอิน เช็คโน่นนั่นนี่ อืม ขึ้นเครื่องอีก สิบสองชั่วโมง เดินทางมาโรงแรมอยู่พัทยาอีก สองชั่วโมง ไล่เอา ฉันตกเลขไล่เอา เพิ่งได้พัก อืม ไปหากินลูกชิ้นฮองท้อง แล้วก็ปลาหมึก อืม อืม ค่ารถตู้ จากสุวรรณภูมิมาพัทยา รถตู้ รถตู้นั่งได้ประมาณสิบคน กระเป๋าพร้อม ห้าพัน ห้าพันห้า สองชั่วโมง เบ้อเป็นตารวยเนาะทุกคน อืม เขาเจ้าจ่ายค่าโน่นค่านี่จั่งว่าน่ะ อืม อืม ไปแล้วทุกคน เครื่องลงสีมันบ่ดีปานใด เอาไปใหญ่ต่อก่อน บ๊ายบาย มื้ออื่นสิพาไปกินอาหารเช้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย